ดาวรุ่งโคราชที่ทำคะแนนสูงสุดในไทยแลนด์ลีก 2026 ที่น่าจับตามอง ข้าวฟ่าง นิรารัช ศรีกุตา หัวเสาบีหลังดาวรุ่งเจ้าของความสูง 180 เซนติเมตร จากจังหวัดกาฬสินธุ์สังกัดทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีทำแต้มสูงสุดหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 21 ฤดูกาล 2026 ด้วยการทำไปทั้งหมด 53 คะแนน แอตแทก 43 คะแนน บล็อก 9 และเสิร์ฟเอส 1 คะแนน อันดับที่ 2 นันนภัทรมูลจะคำ 53 คะแนน จากสโมสรฮารุรอสชลบุรีราชมงคลธัญบุรี VC อันดับที่ 3 สิริวัลดีแก้ว ทำไป 52 คะแนน จากสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาน้องเข้าแคมป์ทีมชาติเลยครับ ฝีมือยังพัฒนาได้อีกยาว ในโอกาสข้างหน้าจะได้เป็นตัวเลือกแทนรุ่นพี่ที่อายุเริ่มมากขึ้นทุกวัน ขอสนับสนุนครับ น้องเก่ง น่ารักและทุ่มเท นี่แหละอนาคตทีมชาติชุดใหญ่น้องโดดเด่นมาก น้องข้าวฟ่างคนนี้เชียร์มานานแล้วชอบชอบ จักริดถนอมน้อยทำคะแนนสูงสุดในไทยลีก 2026 สัปดาห์ที่ 2 หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสัปดาห์ที่ 2 ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดฝ่ายชาย 3 อันดับแรกได้แก่ อันดับ 1 จักริดถนอมน้อยทำไป 58 คะแนน จากสโมสรประเสริฐนิกรกุล อันดับที่ 2 ทาคาฮิโร่โทสกิทำไป 47 คะแนน จากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ อันดับ 3 อซิสเบคุชโครอฟทำไป 44 คะแนน จากสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีความคิดเห็นนี้บอกว่าฝ่ายชายมอสจักกิจแน่นอนมากๆคนนี้ตู้สำรองโคราชแยกย้ายกันไปอยู่ทีมอื่น มีแต่ปังๆฝีมือดีๆทั้งนั้น ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย มอสมาอยู่ประเสริฐนิกรกุลได้ 2 ปีผลงานดีเยี่ยมเลย ติดตามดูกันต่อไปว่าผลงานที่เหลือจะเป็นอย่างไร เอาใจช่วยเอาใจเชียร์ทุกคน ดาวกติกาแก้วพิน คว้ารางวัลผู้เล่นดีเด่นในไทยแลนด์ลีก 2026 สัปดาห์ที่ 2 ศึกวอลเลย์บอล TVA ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2026 เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 2 โดยในสัปดาห์นี้กติกาแก้วพินจากสโมสรสุพรีม ทิพยชลบุรีอีเทคคว้ารางวัลผู้เล่นดีเด่นประจำสัปดาห์ที่ 2 ไปครอง ด้วยผลงานที่ทำได้ 37 คะแนน ตบ 31 บล็อก 5 เอส 1 คะแนน โดยกติกาแก้วพินเล่นในตำแหน่งหัวเสา ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 56 กิโลกรัม แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่กติกาแก้วพินก็มีความสามารถที่เกินตัว ทั้งความคล่องตัว การกระโดดที่สูงและพลังตบที่หนักหน่วง บวกกับประสบการณ์ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เธอจึงเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมสุพรีม ที่พร้อมจะพาทีมไปคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีก 2026 ความคิดเห็นนี้บอกว่ากว่าจะได้ดียืนนานมาก จะได้เข้าแคมป์ทีมชาติไหมต้องติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวกติกากันต่อไป ดาวกติกาน้องมุ่งมั่นและตั้งใจมากในสนาม น้องเก่งแต่เวลาเล่นทีมชาติจะได้ลงน้อยมากหรือแทบไม่ได้ลงเลย อยากให้โค้ชให้โอกาสน้องมากกว่านี้ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ